Valkyrie Industries สตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีในสหราชอาณาจักร เปิดตัวนวัตกรรม Fitness Metaverse หรือโรงยิมออกกำลังกายบนโลกเสมือนจริง ที่จะผสมผสานระหว่างการใช้อุปกรณ์แว่นตา VR และเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยไฟฟ้าทำให้สมองของเราคิดว่าเรากำลังออกกำลังกายกำลังออกแรงยกน้ำหนัก หรือออกแรงต่อยบนโลกเสมือน ได้เหมือนกับทำในโลกจริงครับสำหรับระบบ Fitness Metaverse ที่ทางบริษัทพัฒนาขึ้นมานี้ เป็นการรวมการใช้งานเทคโนโลยีต่างๆ อย่างเช่น อุปกรณ์แว่นตา VR หรือ Virtual Reality สำหรับเข้าชมโลกเสมือนจริง ระบบเทรนเนอร์หรือครูสอนออกกำลังกายบนโลกเสมือนจริง และอุปกรณ์การกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยไฟฟ้าหรือ EMS Electrical Muscle Stimulation ในลักษณะแบบปลอกแขนสวมใส่ครับ กูรอช อาเตฟิปัวร์ผู้ร่วมก่อตั้งและ CEO ของบริษัทอธิบายว่า หัวใจสำคัญของระบบ Fitness Metaverse นี้ คือการสร้างแรงกระตุ้นไฟฟ้าให้กับกล้ามเนื้อของเรา แบบเดียวกับเวลาที่สมองของเรารับรู้ เมื่อเราถือของ เช่น ดัมเบล และอุปกรณ์นี้ก็จะส่งมอบประสบการณ์รับรู้คล้ายกันนี้ไปยังสมองของเราครับ ซึ่งตัวอุปกรณ์ EMS แบบปลอกแขน จะให้ความเข้มของการกระตุ้นไฟฟ้าและแรงต้านที่เปลี่ยนไปตามแรงที่เราเคลื่อนไหวในโลกเสมือนจริงครับ เช่นถ้าเราออกแรงดึงยางยืด ออกแรงต่อยกระสอบทราย หรือยกดัมเบลในโลกเสมือนจริงมากเท่าไหร่ ตัวเราก็จะรู้สึกได้ว่ากำลังออกแรง แล้วก็เกิดความรู้สึกเมื่อยล้าได้มากเท่านั้นครับ บริษัทหวังว่าวิธีนี้จะช่วยเสริมความเข้มแข็ง และความแข็งแรงให้กับร่างกายได้ ไม่แพ้กับการใช้อุปกรณ์ออกกำลังกายแบบจริง ๆ ครับ โดยปัจจุบันนี้บริษัทได้จับมือร่วมกับ ASICS แบรนด์กีฬาระดับโลกเพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มการออกกำลังกายในฟิตเนสเหมือนจริง ให้มีความสมจริง และได้ประสิทธิภาพมากขึ้นครับ แต่ก็ได้ย้ำนะครับว่านวัตกรรมที่คิดค้นขึ้นมาทั้งหมดนี้ ไม่ได้ทำมาเพื่อแทนที่ฟิตเนสบนโลกจริง ๆ แต่อย่างใดครับ แต่เป็นเพียงอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการออกกำลังกายที่สามารถทำได้จากทุกที่ โดยไม่ต้องมีอุปกรณ์ออกกำลังกายขนาดใหญ่ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการสร้างสุขภาพที่ดีที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับ